มาอีกประเด็นหนึ่งครับเรื่องของการท่องเที่ยวกันบ้างเรามาเฉลิมฉลองนะครับหลังจากวันที่ 10 ธันวาคมนี้ที่จะถึง
อืม
ตัวเลขการท่องเที่ยวคุณศศิพิมลท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับมีนักท่องเที่ยวครบ 10 ล้านคนหรือว่าททท.เตรียมฉลองจัดงาน Amazing Thailand 10 Million Celebration นะครับหลังตัวเลขนักท่องเที่ยวล่าสุดถ้านับวันถึงวันที่ 10 นี้จะมีนักท่องเที่ยวครบทั้งหมด 10 ล้านคนครับ เป็นตัวเลขที่น่าพึงพอใจมากนะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเผยข้อมูลจากการสำรวจขออภัยนะครับจากสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมต้นปีจนถึงวันที่ 5 ธันวาคมศกนี้ประเทศไทยให้การต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วจำนวน 9.78 ล้านคนนะครับหรือว่าเป็น 9,780,000 คนคาดการณ์ว่าหลังจากตัวเลขที่มีแจ้งเข้ามานะครับก็คือ 10 ธันวาคมนี้นักท่องเที่ยวต่างชาติจะสูงถึง
ค่ะ
10 ล้านคนครบตามที่ตั้งเป้าหมายไว้ในปี 2565 ททท.จึงเตรียมฉลองโอกาสพิเศษนี้ด้วยการจัดกิจกรรมอะไรครับ
Amazing Thailand 10 Million Celebration นะคะ เพื่อสร้างความประทับใจให้แก่นักท่องเที่ยว เป็นการแสดงออกถึงความพร้อมของทุกพื้นที่ ทั้งในเรื่องของการจัดพิธีต้อนรับ แล้วก็มอบของที่ระลึกแก่นักท่องเที่ยวทุกคนในเที่ยวบิน หรือช่วงเวลาที่กำหนดนะคะ ณ ท่าอากาศยาน 7 แห่ง ก็ได้แก่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ท่าอากาศยานดอนเมือง ท่าอากาศยานอู่ตะเภา ท่าอากาศยานเชียงใหม่ ท่าอากาศยานภูเก็ต ท่าอากาศยานกระบี่ ท่าอากาศยานสมุย และ 2 ด่านชายแดนทางบก ก็ได้แก่ด่านพรมแดนหนองคายและด่านพรมแดนสะเดานะคะ ในปี 2566 ทางด้านของททท.นั้นก็ตั้งเป้าจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเดินทางเข้ามาในพื้นที่ของประเทศไทยจำนวน 20 ล้านคน สร้างรายได้จากภาคการท่องเที่ยว รวมทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเนี่ยรวมทั้งสิ้นกว่า 2.38 ล้านล้านบาทเลยทีเดียวค่ะคุณ